Good morning, students. How are you? Teacher Joe here. Do you remember me? I miss you guys so much. I cannot wait for you to come back to school.
สวัสดีค่ะเด็กๆครูพรนะคะ วันนี้ครูพรมาพร้อมกับ Teacher Joe วันนี้ดูนะเด็กๆดูนะว่าวันนี้ Teacher Joe มีอะไรจะมาสอนเด็กๆนะคะ แล้วเด็กๆก็ต้องทำตามครูพรกับ Teacher Joe ด้วย พร้อมหรือยังคะ พร้อมหรือยังคะลูกอ้าวพร้อมแล้วเราทำพร้อมกันเลยนะคะ
Okay, students, before we, we start the lesson, we are going to sing a song. Are you ready?
Yes, we are.
Yes, we are. Okay, the wheels on the bus go round and round, round and round,
เด็กๆช่วยกันร้องนะคะช่วย Teacher โจร้องด้วย
round and round. The wheels on the bus go round and round,
เอา
all through the town. The doors on the bus, they open and shut,
ช่วยกันปรบมือด้วยค่ะ ช่วยกันปรบมือด้ว ย
open and shut, open and shut. The doors on the bus, they open and shut, all through the town. The lights on the bus go on and off, on and off, on and off. The lights on the bus go on and off, all through the town. The cows on the bus go moo, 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 moo. The cows on the bus go moo, moo, moo,
ช่วยกันร้องด้วยนะคะ
all through the town. The babies on the bus, they wave, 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 wave. The babies on the bus, they wave, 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 all through the town. Okay, students, just a few lines of the song. We will finish the rest of the song at the end of the lesson. So we are going
อ่าแล้วเรามาทำงานด้วยกันนะลูกทำแบบฝึกหัดพร้อมกันเลยนะคะอ่าก่อนอื่นนะเด็กๆเด็กๆหยิบเล่มที่เด็กๆมีชื่อของเด็กๆมาพร้อมกันเลยนะคะลูกแล้วก็เปิดไปที่หน้าเจ็ดนะคะลูกแล้วเด็กๆก็ฟัง Teacher Joe จะอธิบายให้เด็กฟังอ่าเด็กๆพร้อมหรือยังคะลูกอ่าพร้อมแล้วเราดูไปพร้อมกันเลยนะคะ
Okay, students, the first topic today is about weight. And the vocabulary words are heavier, lighter. Heavier, lighter. Heavier, lighter. Heavier, lighter. Now, number one, which is heavier? The strawberry or the durian?
อ่า Teacher Joe บอกว่าให้เด็กๆดูผลไม้สองอย่างระหว่างสตรอเบอรี่กับทุเรียนว่าผลไม้สองอย่างนี้อันไหนมีน้ำหนักมากกว่ากันอันไหนมีน้ำหนักคะลูกระหว่างสตรอเบอรี่กับทุเรียนอ้าวเด็กๆสังเกตแล้วก็ให้เด็กวงกลมลงไปที่รูปภาพรูปนั้นเลยนะคะอ้าวต่อไปข้อต่อไปค่ะ number two ค่ะ
Okay, students, now number two, we have an orange and a rambutan. Orange and a rambutan. Which one is heavier?
อ่ามาข้อสองนะคะลูกเขาบอกว่าระหว่างเงาะกับ orange อะไรนะลูกอ่าส้มใช่ไหมคะผลไม้สองอย่างนี้อันไหนมีน้ำหนักมากกว่ากันให้เด็กๆวงกลมลงไปค่ะอ่าข้อต่อไปนะคะ number three
Okay, students, number three, we have a pomegranate and a watermelon. Pomegranate, watermelon. Pomegranate, watermelon. Which one is heavier?
อ่ามาดูข้อสามนะคะลูกระหว่างอะไรนะทับทิมกับแตงโมอันไหนมีน้ำหนักมากกว่ากันให้เด็กๆวงกลมลงไปนะคะลูกเด็กๆทำได้ไหมคะอ้าวเสร็จแล้วเดี๋ยวเราเอามาตรวจนะคะลูกอ่าเด็กๆทำเสร็จหรือยังคะเดี๋ยวเราจะไปหน้าต่อไปเลยนะคะเด็กๆพร้อมหรือยังคะอ่าตอนนี้ Teacher Joe พร้อมแล้วอ่าพบกับ Teacher Joe เลยค่ะ
Okay, students, we are going to move on to the next page, which is page number eight. And the vocabulary is which is lighter? Which is lighter? Number one, we have grapes and we have papaya.
อ่า Teacher บอกเด็กๆว่าระหว่างองุ่นกับมะละกออันไหนที่มันมีน้ำหนักเบาให้เด็กๆวงกลมผลไม้รูปนั้นนะคะเด็กๆเข้าใจไหมคะลูกอ่าเข้าใจแล้วเด็กๆลงมือทำได้เลยค่ะ อ่าเสร็จหรือยังคะเอาต่อไปเราจะไปข้อต่อไปนะคะ number two ค่ะ
Okay, students, number two, we have a pineapple and dragon fruit.
อ่าระหว่างอะไรนะลูก สับปะรดกับแก้วมังกร อันไหนมีน้ำหนักเบาให้เด็กวงกลมไปเลยค่ะ อ่าเสร็จหรือยังคะ เอาไป number three
Number three, students, we have a banana and cherries.
อ่าสำหรับข้อที่สามนะคะลูกระหว่าง กล้วยกับเชอรี่ อันไหนมันมีน้ำหนักเบา ให้เด็กวงกลมได้เลยค่ะ number four
Number four, we have longan and coconut.
อ่าข้อสุดท้ายนะคะ ระหว่างองุ่นกับอะไรนะ มะพร้าวอันไหนมีน้ำหนัก เบาให้เด็กวงกลมไปเลยค่ะ เด็กๆทำได้ไหมคะ ถ้าเด็กๆทำได้ clap your hand ให้ตัวเองด้วยนะคะ แล้วเราจะมาพบกันใหม่อาทิตย์หน้า บ๊ายบาย
Students, you have been fantastic today. Keep up the good work. And we will see you at the next lesson. Bye bye.
อ่าเด็กๆบ๊ายบาย teacher พร้อมกันค่ะ
Bye bye.
สวัสดีค่ะ